โยสวัสดีครับกลับพบกันอีกครั้งกับผมนะครับ Tong นะครับจากช่อง Tong Supavit Channel ก็วันนี้นะครับผมจะได้ผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับ มานะครับ ก็อย่างที่ได้เห็นจากต้นคลิปนะครับ คืออะไร ก็เดี๋ยวผมจะมาเปิดกล่องแล้วก็มารีวิวให้ดูว่ามันคืออะไรนะครับ Let's go โอเคเพื่อนๆก็นะครับ ก็เปิดมาก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลย คิวมินซีนะครับ ก็คือ น้ำคิวมินซีครับยี่ห้อคิวมินซีนั่นเองที่ตอนนี้ถือว่าดังมากๆนะครับ ในโลกโซเชียลแล้วก็ในตามท้องถนนนะครับที่เราได้เห็น ก็เป็นน้ำที่ ทำมาจากน้ำเลมอนนะครับ 20% แล้วก็มี ผสม vitamin B6 B12 vitamin C แล้วก็ L-กลูตาไทโอนแล้วก็ขมิ้นชันนะครับที่เป็นส่วนผสมหลัก ก็ อย่างสโลแกนที่เขาบอกครับเป็นตัวช่วยภูมิคุ้มกันที่คุณสามารถดื่มได้นะครับ ก็คือถ้าคุณดื่มเข้าไปเนี่ยมันสามารถล้างพิษ หรือว่า ล้างสิ่งที่ไม่ดีต่อร่างกายคุณออกได้นะครับ และอย่างหลังจากที่คุณกินหลังจาก กินของหนักๆหรือเป็นบุฟเฟ่ของมันๆก็สามารถช่วยล้างออกไปได้เช่นกันนะครับ โดยเจ้าคิวมินซีนะครับก็มีส่วนผสมนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนั่นก็คือเจ้าตัวเคอร์คิวมินนะครับ ซึ่ง นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งทำให้เจ้าตัวเนี้ยดูพรีเมียมขึ้นไปเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ใส่วัตถุกันเสียในเจ้าน้ำด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงผมจะมาดื่มให้ดูและจะมาพูดถึงรสชาติให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลย โอเคเพื่อนก็นี่นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์คิวมินซีที่ผมได้แช่เย็นมาเรียบร้อยนะครับ ก็ต้องเขย่านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาดูพูดให้ฟังนะว่ารสชาติในความคิดของผมลิ้นของผมนั้นจะเป็นยังไง ซึ่งส่วนตัวผมก็ดื่มมาก่อนแล้วนะครับ ช่วงก่อนหน้านี้ แต่ก็เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังว่าเป็นยังไงกันครับเอาเลยแล้วครับ เปิด นี่ครับ ดมก่อนนะครับก็จะมีกลิ่นความเลมอนนะครับ ก็ ความเลมอนขึ้นมาเลยทีเดียว รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆนะครับจากเลมอน ก็จะมีความ ขมิ้นนิดหน่อยนะครับ ถือว่าดีเลยครับ ก็เดี๋ยวผมจะซัดให้หมดเลย ที่กลมกล่อมนะมีทั้งหวานทั้งเปรี้ยวนะครับแล้วก็จะมีความขมิ้นขมิ้นนิดๆแล้วกลิ่นที่หอมนะซึ่งเจ้าตัวเนี้ยดีต่อสุขภาพแน่นอนครับล้างสารพิษได้แน่นอนถ้าใครไปกินอาหาร ของมันหรือว่าของทอดอะไรเงี้ยถ้ากินเข้าไปมันสามารถช่วยคุณได้แน่นอนครับเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยแน่นอนที่ดี สำหรับตัวคุณนะครับก็ถ้าใครสนใจหรือว่าอยากลองชิมนะครับที่ 7-Eleven มีขายนะครับทุกสาขาเลยราคาอยู่ที่25 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับผม ก็มาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วครับไงก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปอย่างนี้หรืออยากให้ผมมารีวิวอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับก็ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ